คุณเคยแอบนั่งเงียบๆแล้วเผลอฝันกลางวันไหมครับ ฝันว่ามีเงินก้อนโตเข้ามาแบบไม่คาดคิด ฝันว่าโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง ฝันว่าการงานเจริญรุ่งเรือง เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น ฝันว่าอยู่ดีๆ ลูกค้าก็หลั่งไหลเข้าร้าน หรือได้รับโอกาสสำคัญโดยไม่ทันตั้งตัว สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ คุณอาจเคยบอกตัวเองว่า แค่ฝันไป แต่ในใจลึกๆก็ยังคงหวังว่าวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจริง ไม่ผิดเลยครับ ที่คุณจะเพ้อฝัน เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เพราะความฝันคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง และเมื่อความฝันนั้นถูกหล่อเลี้ยงด้วยศรัทธาและการลงมือทำ มันจะไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อเจ้ออีกต่อไป ในโลกใบนี้มีบางสิ่งที่เรียบง่าย แต่กลับทรงพลัง บางสิ่งที่ธรรมดา แต่สามารถกลายเป็นแรงส่งให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า สิ่งนั้นอาจไม่ใช่เครื่องราง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไกลตัว แต่อาจเป็นแค่ต้นไม้เล็กๆ ที่ปลูกไว้ใกล้มือ ใกล้ใจเรา ต้นไม้ที่เปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภ ต้นไม้ที่ถูกขนานนามว่าไม้มงคลสีเขียวเข้ม ที่หลายคนเชื่อว่ามีพลังแห่งความมั่งคั่งซ่อนอยู่ หากคุณกำลังฝันอยากรวย อยากมีโชค อยากให้ชีวิตไหลลื่นและดีขึ้นในทุกๆด้าน ขอเพียงเปิดใจ และคุณจะพบว่า บางครั้งโชคดีไม่ได้มาเพราะความบังเอิญ แต่มาเพราะคุณเริ่มเชื่อว่ามันเป็นไปได้จริง ในโลกนี้ใครบ้างที่ไม่อยากโชคดี ใครบ้างที่ไม่อยากร่ำรวย ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ คนทำงานประจำ หรือแม่บ้านดูแลครอบครัว เราทุกคนต่างมีความฝัน อยากให้ชีวิตดีขึ้น อยากมีเงินใช้ อยากมีทรัพย์เหลือเผื่อแผ่ อยากอยู่แบบสุขสบาย สงบและไม่ขัดสน หลายคนอาจถามว่า ปลูกแล้วจะรวยจริงไหม ผมอยากให้คุณมองแบบนี้ครับ ปลูกต้นไม้ เท่ากับปลูกความหวัง ดูแลต้นไม้ เท่ากับดูแลความเชื่อในใจ เมื่อเราศรัทธาบวกลงมือทำบวกเปิดใจรับสิ่งดีๆ ความร่ำรวยจะค่อยๆเดินเข้ามาเอง แล้วถ้าผมจะบอกคุณว่า มีต้นไม้อยู่ชนิดหนึ่ง ที่ขึ้นชื่อว่าเรียกโชค เรียกทรัพย์ ดึงดูดความมั่งคั่งเข้าหาตัว อย่างเงียบๆและทรงพลัง คุณจะเชื่อไหม ต้นไม้ต้นนั้นคือต้นกวักมรกตครับ กวักแปลว่ากวักเรียก เรียกเงินเรียกทอง เรียกโชคลาภ เรียกความมั่งคั่ง เรียกโอกาสเข้ามา มรกตหมายถึง ความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง ปัญญา ความรอบรู้ พลังแห่งการฟื้นฟู ความสงบทางจิตใจ โชคลาภ และการค้าขายรุ่งเรือง คืออัญมณีล้ำค่า สีเขียวแห่งความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์ ความอุดมของทรัพย์สิน ต้นกวักมรกตไม่ใช่เพียงต้นไม้ประดับธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในไม้มงคลที่ผู้คนเชื่อกันมาอย่างยาวนานว่า ใครปลูกจะดึงดูดโชคลาภ ความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองเข้าสู่บ้านและชีวิต หลายคนวางไว้หน้าร้าน แล้วยอดขายดีขึ้นแบบไม่คาดคิด บางคนตั้งไว้บนโต๊ะทำงาน แล้วมีโอกาสดีๆวิ่งเข้ามา บางคนวางไว้ในห้องพระหรือห้องรับแขก แล้วบ้านสงบร่มเย็น เงินไม่ขาดมือ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพลังของความเชื่อ บวกพลังของธรรมชาติที่ทำงานร่วมกัน ต้นกวักมรกตไม่ต้องการอะไรซับซ้อน ไม่ต้องแดดแรง ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ดูแลง่าย แต่ตอบแทนด้วยพลังที่มากกว่า กวักมรกตเท่ากับต้นไม้ที่เปรียบเสมือนอัญมณีเรียกทรัพย์ เมื่อไม้ประดับที่ชื่อว่ากวักมรกตได้รวมคำว่ากวักหมายถึงเรียกโชคเรียกทรัพย์ กับมรกตอัญมณีแห่งความร่ำรวย เอาไว้ในต้นเดียว ทำให้ต้นไม้ต้นนี้ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในไม้มงคลที่ดึงดูดโชคลาภความร่ำรวยและความสำเร็จในชีวิต แค่คุณตั้งใจจะปลูก แค่คุณวางมันไว้ในจุดที่เหมาะสม พร้อมอธิษฐานด้วยจิตบริสุทธิ์ ขอให้ต้นนี้ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดงาน ดึงดูดเงิน ดึงดูดลูกค้า ดึงดูดโชคดี คุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่อธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ต้นกวักมรกตเปรียบเสมือนแม่เหล็กดูดเงินในบ้าน บ้านที่มีต้นนี้อยู่ จะเหมือนมีพลังงานดีไหลเวียน จะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเปิดทาง คอยปัดเป่าสิ่งร้ายๆ และนำสิ่งดีๆเข้ามาแทน ใครกำลังค้าขาย ควรวางไว้ใกล้เคาน์เตอร์ ใกล้ลิ้นชักเก็บเงิน ใครทำธุรกิจ วางไว้ใกล้เครื่องคิดเงิน ใครทำงานตั้งไว้บนโต๊ะข้างจอคอม ใครอยู่บ้านเฉยๆ ก็ปลูกได้ เพื่อเสริมพลังโชคลาภให้กับบ้านทั้งหลัง ต้นกวักมรกตจึงไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่มันคือตัวแทนของความตั้งใจ และเครื่องมือในการดึงดูดพลังบวกเข้าสู่ชีวิตคุณ วันนี้ถ้าคุณกำลังเหนื่อย ท้อ เงินขาดมือ โชคไม่เข้าข้าง ลองเริ่มใหม่ด้วยต้นไม้เล็กๆต้นนี้ ปลูกมันไว้กับมือ ตั้งใจดูแลด้วยใจ แล้วเฝ้ารอความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณด้วยรอยยิ้ม เพราะในทุกๆใบของต้นกวักมรกต อาจมีโชคลาภซ่อนอยู่ และในทุกๆการดูแล คุณอาจได้ความมั่งคั่งกลับคืนมา บทสรุป ปลูกต้นกวักมรกตเพื่อปลูกโชค ปลูกทรัพย์ ปลูกศรัทธา ต้นกวักมรกตอาจเป็นเพียงไม้ใบเขียวที่เงียบงัน แต่ในความเรียบง่ายนั้น กลับแฝงไว้ด้วยพลังแห่งความเชื่อ ความมั่งคั่ง และความหวังอันยิ่งใหญ่ การปลูกต้นกวักมรกตไม่ใช่แค่การตั้งต้นไม้สักต้นไว้ในมุมบ้าน แต่คือการตั้งใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ คือการปลูกศรัทธาว่าโชคลาภ ความมั่งคั่ง และสิ่งดีๆมีอยู่จริง และกำลังเดินทางมาหาเราในเวลาที่เหมาะสม แค่คุณเริ่มต้นด้วยใจที่เชื่อ ดูแลต้นไม้ด้วยความรัก เอ่ยคำอธิษฐานด้วยความหวัง และดำเนินชีวิตด้วยความดี คุณจะพบว่าโชคดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลลัพธ์ของศรัทธา บวกการกระทำ และพลังดีที่คุณสร้างขึ้นทุกวัน ปลูกกวักมรกตวันนี้ เท่ากับปลูกพลังเรียกทรัพย์ให้ชีวิตไปตลอด ขอให้ต้นไม้ของคุณงอกงาม ขอให้ทรัพย์ของคุณไหลมา ขอให้ชีวิตของคุณมั่งคั่ง ร่ำรวย และร่มเย็นในทุกย่างก้าว ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ